การเข้าระหว่างลัทธิความเชื่อในระบบของป๊อปเนี่ยเข้ามาในสังคมไทยเนี่ย เข้ามาแล้วมีอิทธิพลอะไรกับสังคมไทยทั้งด้านศิลปะในทุกแขนงเลยนะ การแต่งกายแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย อ่าคราวนี้ไอ้เพลงลูกทุ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็น เป็นป๊อปเหมือนกันเป็นวัฒนธรรมป๊อปเหมือนกันที่เข้าเข้ามา อ่าคราวนี้เราก็เลยมาหาข้อมูลกัน นะครับเริ่มแล้ว การหาข้อมูลเนี่ยเริ่มต้นนะครับผมก็ข้อมูลหลักของผมเลยก็คือได้มาจาก มูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยนะครับในพระราชประสงค์ของ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร นะครับก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ข้อมูลมาจากมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยก็เลยจะเอามาคุยกันมาแชร์กันเอาละครับ เริ่มเลยนะครับ
ครับผม
ความเป็นมาของเพลงลูกทุ่งไทยนะครับ เพลงลูกทุ่งเนี่ยนะครับจริงๆก็คือเพลงที่สะท้อนวิถีชีวิตนะครับที่ ผูกติดกับธรรมชาติวัฒนธรรมแล้วก็ สังคม ตามสภาพสังคม เพลงเนี่ยจะไม่ มันจะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพสังคมเลยเพลงลูกทุ่งนะครับมีท่วงทำนองนะครับ สำเนียงลีลาการร้อง ที่เป็นแบบแผนเฉพาะ อ่า แล้วเนื้อหาเนี่ยจะได้ จะเล่าเรื่องของบรรยากาศในความเป็นทุ่งนาป่าเขา อ่า แล้วก็ถ่ายทอดโดยการใช้ลูกเอื้อนลูกอ่าลูกลูกขัด นะครับ ตามแบบประเพณีการร้องแบบไทยเดิม อืมการคือการใช้ลูกคอนั่นเอง ในในบริบท อของสารานุกรมไทยเนี่ยเขาให้ให้ความหมายไว้อย่างนี้
ครับ
อืม อ่าคราวนี้เราก็จะได้ เราก็ต้องมีโจทย์แล้วถ้าเราจะวัดว่าเอ๊ะเพลงนี้เป็นเพลงลูกทุ่งหรือเปล่า
ครับ
ฉะนั้นเราต้องดูหนึ่ง เนื้อหาของเพลง
ครับ
เนื้อหาของเพลงนั้นพูดถึงสะท้อนสังคมวัฒนธรรมหรือเปล่า
ครับ
นะครับอ่าแล้วก็ธรรมชาติหรือเปล่าเอ๊ะแล้วทำไมเพลงที่เกี่ยวกับธรรมชาติก็มีเยอะแยะนะเพลงสตริงอะไรเงี้ย
ครับ มีล็อกก็มีนะอาจารย์
เออร็อกก็มี ฉะนั้นมันก็ต้องมีอีกตัวหนึ่งในการควบคู่ประสานกันไป
ครับผม
ก็คือเรื่องของวิธีการร้อง
อืมลูกคออย่างนี้นะครับอืม
อ่า ฉะนั้นถ้าไอ้สองตัวเนี่ยมันสอดประสานกันสอดรับกันเนี่ยนั่นเขาเรียกว่าลูกทุ่ง
อืม
อ่า แต่ว่าถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ครับ
มันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องดูยุคนะ เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องยุคกันว่ายุคแต่ละยุคจะเป็นยังไง
ครับ
อ่า ลักษณะเพลงลูกทุ่งเนี่ยนะครับ คือเป็นเพลงที่ใช้ภาษาในการสื่อสารที่ไม่ซับซ้อน พูดตรงไปตรงมานะครับ บรรยายชีวิตของคนชนบท ลูกทุ่งบ้านนา ความคิดของนะ นอกจากบรรยายบรรยากาศแล้วยังบรรยายในระบบความคิดความเชื่อ
ครับ อืม
ของคนต่างจังหวัด
ครับ
แล้วก็ความเชื่อแต่ละภาคด้วย จริงไหม
จริงครับผม
เออแต่ละภาคอย่างเช่นภาคเหนือมีเพลงเกี่ยวกับโนรา อย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่างเพลงเพลงโนราโนบา
อ่า
อ่าของของใครผมจำไม่ได้แล้วนักร้องอ่าโนราโนบา
ผมก็จำไม่ได้ หนึ่งหรือเปล่าจำจำ
อ่าก็ก็นี่ก็จะเป็นเพลงที่พูดถึงวัฒนธรรม
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่
เอแล้วก็อย่างเพลงเพลงอีสานใช่ไหมอ่าอย่างเช่นอ่าอะไรนะตั๊กแตนชลดา
ครับผม
ครับ
อ่าตั๊กแตนชลดาร้องเพลงเกี่ยวกับอะไร
พูดถึงเด็กต่างจังหวัดที่มาทำงานในเมืองเนี่ยครับ
อ่าเด็กต่างจังหวัดใช่ไหมอะไรนะแสงนีออนอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วแล้วสำเนียงการร้องก็เป็นการร้องแบบแบบพื้นบ้าน
อืม ครับ
ครับผม
แบบโคราชสำเนียงโคราชใช่ไหมเออเนี่ยคำว่าลูกทุ่งเนี่ยมันมันมันต้องต้องมีอ่ามีความลงตัวกันแบบนั้นนะครับ
ครับ
พูดถึงวิถีชีวิตแล้วก็อ่านำการขับร้องแบบวัฒนธรรมเข้ามาร่วมด้วยเหมือนกัน
อืม
นะครับอ่าคราวนี้สมัยก่อนเนี่ยนะครับเรามาชี้ประเด็นกันตอนแรกเลยว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ยกับลูกกรุงเนี่ยเริ่มแรกเลยเนี่ยเขาไม่ได้แบ่งนะครับ
ครับผม
ครับ
เขาไม่ได้แบ่งกันว่าอันนี้คือลูกทุ่งอันนี้คือลูกกรุงแต่เขาเรียกว่าดนตรีไทยสากลตั้งแต่ยุคแรกเลย
อืม ครับ
ครับ
นะครับยุคแรกเลยเขาไม่มีการแบ่งนะเขาเรียกว่าเพลงไทยอ่าเพลงไทยสากล
อืม
อ่าเพลงสากลแล้วตอนหลังเนี่ยอ่ามาแยกว่าเป็นลูกทุ่งหรือลูกกรุงในช่วงหลังนะครับคำว่าลูกทุ่งนะครับเอาคำว่าลูกทุ่งก่อนนะมันปรากฏครั้งแรกเลยก็คือเกิดขึ้นมาเป็นชื่อของภาพยนตร์อ่าเป็นชื่อของภาพยนตร์เพลงนะครับอ่าสร้างโดยบริษัทภาพยนตร์ไทยนะครับหรือว่าไทยฟิล์มในสมัยปีสองสี่แปดหนึ่ง
อืม ครับ
อ่าตอนคณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้าใช่ไหม
ครับ
อันนี้สองสี่แปดหนึ่งก็หกปีหลังจากปฏิวัติ
อุ้ยนี่เชื่อมโยงอีกแล้ว
เชื่อมโยงกับคลิปที่แล้ว
พระเจ้าตากโอ้โหสุดยอด
เราต้องเอามาโยงกันให้ได้
<laughs>
อ่าก็นี้ อ่าพอปีตรงนั้นผู้สร้างผู้กำกับนะผู้กำกับภาพยนตร์นั้นก็คือ พระเจ้าวรวงศ์เธอองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคน นะเคยได้ยินไหม
ครับ
ยุคนนามสนามสกุล ยุคนนะครับเป็นผู้กำกับนะครับผู้แต่งทำนองคือหม่อมหลวงพวงร้อยอภัยวงศ์ นี่ก็คุ้นๆไหม ควงอภัยวงศ์ นายกคนที่สามมั้ง อ่าไปของพรรคประชาธิปัตย์นะ
ครับ
ครับผม
นายกคนแรกของประชาธิปัตย์ควงนายควงอภัยวงศ์ เนื้อร้องคือ เนื้อร้องเนี่ยคือพญาโกมารกุล มนตรีนะครับโกมารกุลมนตรี วงเล็บชื่น อ่า เป็นผู้แต่งทำนองเอ้ยเป็น เป็นผู้แต่งเนื้อร้อง นะครับ ในภาพยนตร์เนี่ยจะมีเพลงชื่อเพลงเงาไม้
ชนสายดูในน้ำเงาดำนั้นเงา ใด โอ้ ไม้ริมฝั่งชน
อ่าเพลงต้อนกระบือ เพลงเกี้ยวสาวเพลงสายัน เห็นไหมเพลงเพลงบรรยากาศของเพลงเห็นไหมแค่แค่ชื่อเพลงอย่างเงี้ยซึ่งเพลงเงาไม้ อ่า ต้อนกระบือใช่ไหมเป็นวิถีของการทำปศุสัตว์
ครับ ครับ
อ่าเกี้ยวสาวก็เป็นธรรมดาเป็นสภาวะสังคมอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็สายันซึ่งแปลว่าตอนเย็น
ครับ
อ่าก็พูดถึงนะฮะเนื้อหาส่วนใหญ่จะเป็นเน้นการเรื่องของการชมธรรมชาติความสวยงามของท้องทุ่งทุ่งไร่ปลายนา
อืม ครับ
นะครับวิถีชีวิตอ่า นั่นคือเกิดขึ้นมาจากละครเพลง ที่คำไม่ไม่ใช่ว่าเพลงลูกทุ่งนะแต่คำว่า ลูกทุ่งอ่ะ <laughs> มันไม่ใช่คำว่าเพลงลูกทุ่งนะคำว่าลูกทุ่งมันเกิดจากพระองค์เจ้าภาณุพันธ์ที่อ่า
ครับ
ที่ทำเพลงประกอบหนัง ดังนั้นยังไม่มีเพลงลูกทุ่ง
ครับ
ยังมีคำมีคำว่าลูกทุ่งก่อน
ครับ
อ่าลูกทุ่งก็คือลูกลูกคือบุตรของทุ่งนา
อื ม
อ่า
ตามตามบทละครเนื้อหาบทละครนี่ใช่ไหมอาจารย์
อ่าเกิดเกิดเกิดมาในตามท้องทุ่งอ่ะเป็นบุตรบุตรลูกหมายว่าบุตรของ
ครับ
บุตรชาวไร่ชาวนาบุตรทุ่งนาบุตรธรรมชาติบุตรแห่งธรรมชาติประมาณนั้น
ครับ
นะครับ ในปีเดียวกัน นะครับก็คือปีสองสี่แปดหนึ่งเนี่ยเกิดเกิดสะเทือนวงการขึ้นมานะครับ มีหลักฐานหลักฐานหนึ่งนะครับปรากฏขึ้นก็คือผลงานชื่อ เพลงสาวชาวไร่
สาว ชาวบ้านไร่ อยู่ห่างไกล การศึกษา และสังคม
ครับ
อ่า สาวชาวไร่เนี่ยปรากฏขึ้นครั้งแรกก็คือเพลงนี้นะครับ ปรากฏขึ้นในปีสองสี่แปดหนึ่งเนี่ย นะครับ หลักฐานเนี่ยบ่งชี้ว่าอาจ อาจจะ ว่าเป็นเพลงลูกทุ่งเพลงแรกของเมืองไทย
อืม
ชื่อเพลงสาวชาวไร่
ครับ
นะครับน่าจะนะ
ครับผม
เพราะว่ามันเล่าบรรยากาศแล้วก็การร้องถ้าเราใช้เทคนิคไอ้ที่ผมอธิบายให้ฟังตอนต้นเนี่ย
ครับ
แล้วมาวัดเนี่ยเอ้ย เพลงนี้แหละน่าจะเป็น นะน่าจะเป็น
เพลงแรกของลูกทุ่ง
เพลงแรก อ่าเพลงแรกของเพลงลูกทุ่งในวงการลูกทุ่งนะครับเพลงแรกนะครับ คราวนี้งานเพลงสาวชาวไร่เนี่ยนะครับผู้ประพันธ์เพลงท่านก็คือครูเหมเวชกร มา
ตำนานเลยครับคนนี้
ตำนานคนนี้เป็นตำนาน คราวนี้ มันยังไม่สรุปเพราะว่าคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยคนกลุ่มหนึ่งบอกว่า เพลงเนี้ยเพลงแรกเนี่ยคือเพลงสาวชาวไร่ นะครับ ก็จะมีอยู่ท่านหนึ่งนะครับ ท่านอาจารย์กาญจนานาคพันธ์ กาญจนานาคพันธ์เนี่ยท่านเป็น ราชบัณฑิตเกี่ยวกับในทางด้านสายวรรณกรรมแล้วก็ทางด้านภาษาไทย อาจารย์กาญจนานาคพันธ์เนี่ยท่านท่านเขียนในหนังสือนะครับบทละคร แล้วก็หนังสือบทละครของท่านนะครับว่า หลังสงครามโลกครั้งที่สองแล้วมโหรสพต่างๆก็เริ่มฟื้นตัวขึ้น เกิดเพลงแบบใหม่เรียกว่าเพลงลูกทุ่ง ตั้งเป็นวงดนตรีสากล อ่า นี่คือ ข้อความของ อา อาจารย์กัญจนานาคพันธ์ ท่านกล่าวไว้อย่างนี้ หมายความว่า ลูกทุ่งเนี่ยมันต้องเกิดหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองก่อน
ครับ
มันถึงจะเป็น อ่าเป็นเป็นลูกทุ่งที่แท้จริง
ครับ
มันเกิดขึ้นมาตามวงดนตรี อืม คราวนี้ก็จะมีอยู่ท่านหนึ่งก็คืออาจารย์พยงครูพยงมุกดา นะครับท่านก็เป็นคนสำคัญในวงการลูกทุ่งเหมือนกันทาง ทางด้านงานเพลงนะครับ ครูพยงเนี่ยท่านท่านให้ความคิดเห็นอย่างนี้ครับว่าเพลงลูกทุ่งเพลงแรกเนี่ย น่าจะเป็นเพลงที่ประกอบภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าหรือไม้เมืองเดิม อืมที่ทำคลิปไปเที่ยวที่แล้วนะครับแผลเก่าเนี่ย ชื่อเพลงขวัญของเรียม
คลองที่เรียมเคยเที่ยวเคยท่อง เมื่อเราสองต่างว่ายต่างว่องลองไล่ไม่เว้นเช้าสายบ่ายเย็น ขวัญลงเล่นกับเรียม
น่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งเพลงแรกแหละ
ครับผม
คืออาจารย์ โดยการแต่งเพลงคนที่แต่งเพลงนี้คือพรานบูร นะครับชื่อพรานบูรไม่ใช่พรานบุญนะพรานบูร เป็นเป็นนามปากกาเป็นผู้แต่ง นะครับแต่งขึ้นเมื่อพศสองสี่แปดสอง ครูพยงมุกดาบอกว่าเพลงขวัญของเรียมเนี่ย น่าจะถือว่าเป็นแม่บทของเพลงลูกทุ่งเลยมากกว่าเพลงสาวชาวไร่ อ่า ครูพยงให้ให้ความคิดเห็นอย่างนี้คือว่าสาวชาวไร่เนี่ย นะครับพูดถึงบรรยากาศของกสิกรรมที่ครูเหมเป็นผู้แต่ง ถ้ามองเรื่องของชี้ไปที่ เนื้อหาของเพลง ที่สอดคล้องกับธรรมชาติและวัฒนธรรม
ครับ
ใช่ไหม แต่แต่เพลงขวัญของเรียมมีความพิเศษคือ เป็นการร้องโดยใช้การเอื้อน
อ๋อ
อ่า ถ้าปัจจุบันเนี้ยอาจจะมองว่าเพลง ขวัญของเรียมเนี่ย น่าจะเป็นเพลงแรก
ครับ
แต่ถ้าอยู่ในยุคนั้นน่ะอาจจะไม่ใช่อ่ะ
อืม
อาจจะเป็นสาวชาวไร่
ครับผม
นะครับเพราะนิยามมันเปลี่ยนไปตามสังคม คราวนี้ เราปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มีอยู่ท่านหนึ่งครับชื่อปวรานนท์ ปวรานนท์นี่คือเขาเป็นใคร เขาคือผู้จัดรายการเพลงครับ ผู้จัดรายการเพลงรายการวิทยุ เขาก็ได้นัดนักร้องนะครับประเภทเพลงชีวิต เพลงชีวิตนี่คืออะไร เพลงชีวิตเป็นเพลงที่ ยุคแรก ก่อนที่จะเป็นเพลงเพื่อชีวิต
ครับ
นะครับ สมัยก่อนเขาเรียกเพลงชีวิต เพลงที่สะท้อนชีวิตคือตอนนั้นนะไอ้เพลงลูกทุ่งมันยังไม่มีไงครับ
ครับ
แต่ถ้าใครร้องเนื้อหาแบบไหนเขาก็จะเรียกว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นน่ะ
ครับ
คนที่ร้องเพลงชีวิตเนี่ยคนแรก อ่าน่าจะเป็น ครูคำรณสมบุญญานนท์
เดี๋ยวนี้เมืองไทยเพลงร้องมีออกใหม่ๆไม่ว่าจะไปทางไหน ได้ยินแต่เสียงไอ้ทุย ตื่นเช้าขึ้นมาได้ยินน้ำตาไอ้ทุยทุกซอกทุกมุมต่างคุยเรื่องไอ้ทุยไปรักเจ้ารวง
ครูคำรณสมบุญนานนท์เนี่ย ท่านจะเป็นคนแรกสมยศทัศนพันธ์
ครับ
ครูพยงมุกดา นิยมมารยาท โคสิทธิ์นพคุณ อะไรพวกนี้นะครับเป็นเพื่อเพลงชีวิตยุคแรกๆนะครับ เพราะว่าคำว่าเพื่อชีวิตเนี่ยมันเป็นยุคหลังเป็นนิยามของยุคหลังนะครับ ทีนี้ในคำพูดในที่ออกรายการเนี่ยของปวรานนท์เนี่ยเขาให้นิยามอย่างนี้ครับ เขามองว่า เพลงเหล่านี้เนี่ย ถือว่าเป็นนักร้องตลาด เป็นเพลงตลาด เป็นเพลงที่เข้าถึงคนฟังได้ง่าย นอกจากว่าจะพูดถึงเรื่องของป่าเขาลำเนาไพรแล้วยังพูดถึงเรื่อง ที่ภาษาในในบทเพลงซึ่งมันใกล้ชิดกับคนมากกว่า คุณปวรานนท์น่ะท่านก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันต้องแยกกลุ่ม
ครับ
เพื่อให้เกิดความเข้าใจของในเชิงรสนิยมของผู้ฟังเพลงด้วย
อืม
ก็แยกกลุ่มว่า กลุ่มเพลงตลาดเพลงตลาดนี่คือเพลงที่เข้าถึงคน ได้ง่ายกว่า ภาษาไม่ซับซ้อน นะเล่าเรื่องราวของบรรยากาศธรรมชาติเนี่ยให้เป็นเพลงลูกทุ่ง
สวยอย่างงี้พี่หรือจะไม่ฝัน หัวใจสัมพันธ์รักแจ่มจันทร์ไม่มีลบเลือน รักปากอุราอยากได้ขวัญตามาเป็นแม่เรือน แต่ไม่มีเงินเดือนเป็นหมื่นความหวังคงพังทลาย
แล้วนักร้องบางส่วนอย่างเช่นสวลีผกาพันธ์
มั่นใจหรือยังที่คุณฝากฝัง หัวใจ แน่นอนเท่าใดว่าคุณมั่นใจ รักจริง ปริญญาความรักนั้นจบหรือยัง สำหรับผู้หญิง ที่เหลือรักจริง
อย่างสุเทพวงศ์กำแหง อย่างธานินทร์ อินทรเทพอยู่อีกส่วนหนึ่งเป็นลูกกรุง
ครับ
อ่าเขามองอย่างนี้ว่า เพลงลูกกรุงเนี่ยเป็นเพลงของผู้ดี
อืม
อ่า คือการแต่งมีภาษาที่ซับซ้อนไพเราะ เนื้อเสียงสม่ำเสมอกัน
ครับ
มันจะเป็น ลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่ง อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของรสนิยมการฟังเพลงละ
ครับผม
ที่เขาแยกออกจากกันเพื่อให้เห็น ให้ให้แบ่งแบ่งรสนิยม
ความแตกต่าง
อ่า นี่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งที่กลายมาเป็นลูกทุ่ง
ครับ
อ่าลูกทุ่งในปัจจุบันนะครับ มีผู้ให้ความเห็นว่าเป็นเพราะช่องว่างระหว่างสังคม นะครับ การแบ่งชนชั้น การแบ่งฐานะทางสังคม นะครับ ผู้มีความรู้ก็จะฟังเพลงลูกกรุง ผู้ความรู้น้อย การศึกษาน้อยก็จะฟังเพลงลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง
เห็นไหมมันก็จะแบ่ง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 ผู้บริโภคเลย
ครับ
อ่า คำว่าเพลงลูกทุ่ง ลูกทุ่งเนี่ย อย่างที่ที่เรียนไปนะครับ มามาจากหลายเหตุผล แต่คำว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ย มันเกิดขึ้นครั้งเกิดขึ้นโดยนายจำนง รังสิกุล เป็นผู้ริเริ่มคำคำนี้
ครับ
คำว่าเพลงลูกทุ่ง นะครับ คือ คุณจำนงเนี่ยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยท่านเป็น ได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่ายจัดรายการนะครับ จัดรายการสถานีวิทยุโทรทัศน์ ช่องสี่บางขุนพรหม
ครับผม
เคยทันไหม
ไม่ทันครับ
ไม่ทันเลยครับ
<laughs> ผมก็ไม่ทัน ช่องสี่บางขุนพรหมนะครับ โดยที่ตอนนั้นท่านเป็นหัวหน้าฝ่าย ท่านก็เลยตั้งรายการนี้ขึ้นมา ชื่อรายการนะครับว่ารายการเพลงลูกทุ่ง ออกอากาศครั้งแรกเนี่ยในปีสองห้าศูนย์เจ็ด
ครับผม
คราวนี้ไอ้เพลงเหล่านี้มันเริ่มลงตัวแล้ว พอมันออกอากาศออกออกช่องสี่บางขุนพรหมเนี่ย วงดนตรีในสมัยนั้นหรือว่าอะไรก็เริ่มใช้คำเนี้ยอย่างแพร่หลาย มันเหมือนมันเป็นสื่ออะครับ
ครับ
มีเครดิตเรียกตัวเอง
อ่าเรียกตัวเองว่าสุดท้ายให้เราเป็นพวกนี้ดีกว่า เราเป็นพวกลูกทุ่งดีกว่า
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ดนตรีมันใช้ดนตรีไทยสากลอยู่แล้ว ในสมัยนั้นก็จะเป็นพวกมีเครื่องเป่า เครื่องเคาะ แล้วก็เล่นดนตรีเป็น จังหวะแบบชัชชา
ครับผม
ครับ
จังหวะวอล จังหวะ คิวบาลุมบ้า เห็นไหมมันจะเป็นดนตรีแบบนั้นนะแต่ว่าเทคนิคการร้องและเนื้อหาการร้องเนี่ยมันแยกส่วนออก
ครับ
ครับผม
อย่างสุนทราภรณ์ก็จะเป็นลูกกรุงใช่ไหมเขาก็จะร้องอีกแบบหนึ่งแต่ดนตรีเดียวกัน ส่วน ทางลูกทุ่งเขาก็ใช้ดนตรีแบบนั้น แต่อาจจะ ช่วงหลังๆก็จะมีการเปลี่ยนทำนองเอาทำนองไทยเดิมมา แล้วก็มาใส่ดนตรีเครื่องสายที่ใช้ไฟฟ้าเข้ามาเล่นอ่าอย่างเพลงเพลงยุ้ยญาติเยอะหรือว่าอะไรพวกเนี้ย
ครับผม
อ่าก็จะเป็น
บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกกันแบบเบอร์ฉันรักเธ
อะเต็มเหนียวไปเลยพี่ อะเต็มที่
เพลงลูกทุ่งที่พัฒนาขึ้นมา
ครับ
นะครับ คราวนี้มันสมัยนั้นมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งครับ ก็คือว่าในเวลาต่อมามีภาพยนตร์ที่นำเข้ามา อ่าเป็นภาพยนตร์ที่กล่าวถึงอัตชีวประวัติของแฮงค์วิลเลียม แฮงค์วิลเลียมเนี่ย เป็นนักร้องแนวชนบท ถ้าฝรั่งเขาเรียกว่า country
ครับผม
<laughs> อ่าเขาเรียกว่าเพลง country แล้วพอมันมาเข้ามาสู่ที่ไทยอ่ะ อ่าหนังฝรั่งชื่อหนัง จะพูดว่า country ก็ไม่มีใครรู้อีกอ่ะ
ครับ
ผู้ที่ตั้งชื่อหนังเรื่องนี้นะครับก็ตั้งชื่อหนังว่าเพลงลูกทุ่ง
อืม
อืมเพลงลูกทุ่งนะครับ คราวนี้ก็เลยเป็นที่ติดหู เพราะมันมันมันมาทั้งสื่อทั้งรายการวิทยุด้วยแล้วก็ ภาพยนตร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับคำว่าลูกทุ่งเลยติดหู นี่แหละครับก็คือเป็นที่มาของคำว่า เพลงลูกทุ่ง อ่าเพลงลูกทุ่งที่อธิบายให้ฟังนะครับว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ย ต้นรากมาจากไง นะครับ